เอ๊ะ อ๋อ เอ๊ะ ยังไงนะซีซั่น2
สวัสดีครับนะเอ๊ะและน้องโอจะพาคุณไปหาคำตอบรอบรู้เรื่องวิทย์ สัปดาห์นี้น้องโอจะมีเรื่องอะไรมาถามไปฟังกันครับ
นาเอ๊ะครับ ทำไมเจ้าเอาโวท้องเสีย ทั้งที่ไม่ใช่ช่วงหน้าร้อนสักหน่อย
อ๋อ ช่วงฤดูฝนก็เป็นช่วงที่โรคอุจจาระร่วงเฉียบพลันระบาดทั้งในสัตว์เลี้ยงและในคนเลยนะครับ
เพราะอะไรหรือครับ อาหารก็ไม่เสีย ไม่บูดง่ายเหมือนช่วงหน้าร้อนน่ะ
อ๋อ เพราะในช่วงฤดูฝนมีความชื้นในอากาศมาก เชื้อโรคจึงเจริญเติบโตและแพร่เชื้อได้ดี ทำให้อาหารและน้ำดื่มมีโอกาสปนเปื้อนเชื้อโรคดังกล่าว และทำให้เกิดโรคระบบทางเดินอาหารได้ง่าย โดยเฉพาะโรคอุจจาระร่วงเฉียบพลัน เกิดได้ทั้งจากเชื้อแบคทีเรียและเชื้อไวรัสครับ
แล้วเราจะป้องกันได้อย่างไรครับ
วิธีการป้องกันโรคอุจจาระร่วงเฉียบพลันทำได้โดยล้างมือให้สะอาดทุกครั้งก่อนปรุงหรือรับประทานอาหารและภายหลังการเข้าห้องน้ำดื่มน้ำสะอาดเช่นน้ำต้มสุกน้ำบรรจุขวดถูกสุขลักษณะกินอาหารที่สะอาดปรุงสุกใหม่ๆกำจัดสิ่งปฏิกูลขยะมูลฝอยเพื่อไม่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของแมลงวันสำหรับสัตว์เลี้ยงควรระวังไม่ให้ละอองฝนปะปนอาหารไม่แช่น้ำฝนทิ้งไว้จนบูดอาหารเม็ดควรสดใหม่ไม่ขึ้นราหากเป็นอาหารสดควรเลือกแบบที่ปรุงสุกไม่ค้างคืนนะครับ
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นโอ๊ะไปเปลี่ยนอาหารและน้ำให้เจ้าเอาโบหน่อยดีกว่า
และอย่าลืมนำจานอาหารวางไว้ในบ้านด้วยนะครับ ติดตามเอ๊ะยังไงนะสงสัยต้องสืบก่อนจะเงิบได้ตามช่องทางแฟนเพจ NSM Thailand หรือรับฟังได้ทาง YouTube NSM Thailand และ SoundCloud Podcast The Cube Podcast ทุกวันพุธเวลาเที่ยงตรงครับ
อ๋อ เอ๊ะ ยังไงนะซีซั่น2